สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ เหล็กฉากซึ่งเป็นอุปกรณ์ในงานช่างนะครับ ซึ่งใช้การวัดชิ้นงานต่างๆนะครับ ซึ่งเหล็กฉากเนี่ยจะต้องได้ความแม่นยำนะครับ การงานที่เราวัดเนี่ยจึงจะไม่มีความผิดพลาดนะครับ แต่ว่าเหล็กฉากในปัจจุบันเนี่ย ก็มีขายตามท้องตลาดหลายราคานะครับ ราคาถูกราคาแพงนะครับ บางท่านไปซื้อเหล็กฉากมาก็คิดว่า จะมีคุณภาพที่เท่ากันพอกันนะครับ ไปซื้อเหล็กฉากมาแล้วเอามาใช้เลยนะครับ แต่ว่าเหล็กฉากที่เราได้ซื้อมาเนี่ยกลับไม่ได้ฉากนะครับ ไม่ได้ เก้าสิบ องศานะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอเทคนิคนะครับ สักสองวิธีนะครับ ในการที่เราจะ ตรวจสอบหรือว่าเช็คเหล็กฉากนะครับ ที่เราจะซื้อมาใช้งานนะครับว่า เราจะต้องเช็คยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อเพื่อให้ ได้เหล็กฉากที่มีคุณภาพ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจสอบกันนะครับ ในลำดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อเหล็กฉากที่ร้านนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ หาแผ่นไม้อัดหรือแผ่นไม้กระดานอะไรก็ได้นะครับ ที่มีขนาดความกว้างคูณยาวสักหนึ่งฟุตนะครับ แล้วก็ให้มีด้านของขอบไม้เนี่ยนะครับ เรียบนะครับ ไม่มีรอยขรุขระนะครับ สักด้านหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้มีอุปกรณ์ตัวนี้แล้วเพื่อจะไปทำการทดสอบนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราไปถึงที่ร้านนะครับ เราก็ เอาเหล็กฉากที่ร้านค้าเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมาทดสอบหลายๆอันนะครับ มาทาบที่ ขอบไม้ที่มีด้านเรียบนะครับ ของเรานะครับ เมื่อเราทาบแล้วนะครับ ให้ ด้านนี้นะครับ แนบ นะครับ แนบสนิทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ดินสอนะครับ ดินสอที่มีปลายที่แหลมนะครับ สักหนึ่งแท่งนะครับ เราต้องเตรียมไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขีดเลยนะครับ ขีดแนวตรงมาเลยนะครับ นี่ ได้แนวทางนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราพลิกนะครับ เหล็กฉากมาด้านนี้นะครับ โดยมีแนวเนี่ยแนบกับ ขอบไม้เหมือนกันนะครับ แนบอย่างนี้แนบชิดเลยนะครับ เว้นช่องไฟ นะครับ ระยะห่างนะครับ สักสองมิลก็ได้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ใช้ดินสอเนี่ยขีดเหมือนกันนะครับ ขีดตรงๆไปเลย นะครับ แล้วให้เราตรวจสอบดูว่า ช่องไฟด้านล่าง กับด้านบนเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับเช่น ด้านล่างสองด้านบนต้องสองมิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ด้านล่างสองมิลลิเมตรด้านบนสามมิลลิเมตรแปลว่าเหล็กฉากอันนั้น ไม่ได้ฉากนะครับ ต้องให้ได้ข้างล่างข้างบนเนี่ยมีช่องไฟที่ เท่ากันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเช็คแบบง่ายๆนะครับวิธีการแรกวิธีการที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่สองกันครับสำหรับวิธีที่สองนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมกระดาษ เอ สี่ นะครับเราจะใช้กระดาษ เอ สี่ เนี่ยเป็นตัวช่วยในการเทียบนะครับหรือว่าถ้าไม่มีกระดาษ เอ สี่ นะครับเราอาจจะขอ กระดาษทรายนะครับจากร้านค้าที่เราไปซื้อก็ได้นะครับหรือว่า หาได้ในบริเวณนั้นๆนะครับ เพราะว่าตัวเหลี่ยมมุมเนี่ยของกระดาษที่เขาตัดมาขายเนี่ยเขาจะตัดได้เก้าสิบองศาพอดีนะครับเพราะว่าเขาตัดด้วยเครื่องที่มีความแม่นยำนะครับเมื่อเราได้กระดาษมาแล้วนะครับทีนี้ เมื่อเราจะเอาฉากมาวัดนะครับ ให้เราเอาฉากเนี่ยนะครับ ไปแนบกับกระดาษเลยนะครับ โดยการให้ ด้านล่างของขอบกระดาษนะครับกับ ตัวด้ามของไม้ฉากเนี่ยนะครับแนบกันพอดีนะครับ แล้ว ด้านนี้นะครับก็ให้แนบกับตัวกระดาษเหมือนกันนะครับวิธีการนี้อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับตั้งอย่างนี้แล้วให้เพื่อนๆถอยหลังออกมานะครับ ถอยหลังออกมาห่างจากตรงนี้นะครับจุดที่เราวัดเนี่ยสักประมาณสองเมตรนะครับให้ไกลนะครับเพื่อได้เล็งแนวตรงนี้นะครับ ว่ามันได้แนวพอดีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ให้ได้ขอบพอดีตรงนี้ต้องได้แนวนะครับจึงจะ เป็นฉากที่ได้ตรงพอดีนะครับวิธีสองนี้อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในการวัด สักเล็กน้อย นะครับ นี่ก็เป็นการที่เราจะได้ฉากแบบมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้ฉากมาวัดชิ้นงานของเราก็จะไม่เสียหายนะครับได้มุมพอดีนะครับแล้วก็ ตัวฉากเนี่ยเพื่อนๆเมื่อได้มาแล้วนะครับ เราไม่ควรจะทำฉากเนี่ยให้ตกลงพื้นนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการบิดการงอนะครับ ตัวมุมอะไรตกลงไปเนี่ยอาจจะบิดอาจจะงอได้นะครับแล้วก็ฉากที่เรามาใช้งานเนี่ย เราควรจะทำการที่เช็คบ่อยๆนะครับเพราะอาจจะ มี การตกหรือว่า ผิดพลาดยังไงประการใดประการหนึ่งนะครับให้มาเช็ค อยู่เนืองๆนะครับเพราะว่าเราจะได้ฉากที่ได้ฉากอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นเทคนิค วิธีที่มานำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์นะครับและผู้ที่ต้องการซื้อฉากมาใช้งานนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ